สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม อันนี้ก็ มาถึงบ้านน้าชายเรียนที่เรียบร้อยครับ นี่ทุเรียน อันนี้แกเตรียมไว้ให้นะผมเขาเพาะพันธุ์ไก่นะครับ เพาะพันธุ์ไก่ชนครับ ก็ ตีกัน หลักหมื่นหลักแสนจนถึงหลักล้านนะครับ นี่ นู่นข้างบ้านเต็มเลยไก่ชนเดี๋ยวจะพาไปดูครับ แต่ว่าตอนนี้พามาดูทุเรียนก่อนโอ้โหหอมอบอวนตลบอบอวนมากเลย นี่ครับ ก็อยู่ที่ระยองครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอแกลงนะครับผม อำเภอแกลง ก็ทางเข้าบ้านนะผมก็มาทาง แยกเรือประแสนะครับ ไปท่าน้ำประแส อันนี้ก็สวนทุเรียนนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมสวน นะครับสวนตัวนี้ก็นี่ไก่ พามาดูไก่ชนก่อนครับ สายพันธุ์ไก่ชน โอ้ชบาก็มี นี่ชบา อันนี้ดูครับ อันนี้ดู โอ้เยอะมากนะครับ ไก่ชนเยอะมากนี่ คนชอบไก่ครับ นี่แหละ ใช่หมด ทุกซุ้มมีหมดเลย ไก่ชนหมดครับ นี่ที่ขังไว้นี่ ให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูทุเรียนนะครับผม ทุเรียน อันนี้บ้านอยู่ ติดถนนใหญ่เลยนะ ติดถนนใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็น บ้านนั่นนี่นี่ก็จะเป็นสวน ทุเรียนหลังบ้านนะเนี่ย ดกบอพี่น้อง โอ้ยอย่างดกเลยครับ ดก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 มากๆเลย นี่ขนาดต้นหลังบ้าน นี่ อุ้ยดก ดกจริงๆ คนที่เขาทำสวนทุเรียนจริงๆ พอต้นทุเรียนมันต้นใหญ่ต้นอะไรเขาก็ไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่นะ สังเกตแล้วเขาก็ไม่ได้ค่อยบำรุงอะไรมากมาย นู่นตัดทิ้งก็มีครับ เป็นตอ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งก้านสาขา ที่ มัน ยื่นออกมา มันก็จะมีลูกแบบนี้ วันนี้มาถึงสวนครับ วันนี้มาถึงสวนเลย อันนี้ต้นมังคุด ต้นมังคุด แต่ว่ามังคุดไม่ติด โอ้ยมีอยู่นู่นนู่นนู่น อยู่ข้างบนนู่น สูงสูงนู่น มังคุด โอ้มีต้นมังคุดด้วย นะครับแต่ลูกไม่ดก แต่ลูกใหญ่มากเลยอยู่ข้างบน โอ้นี่ทุเรียนต้นนี้ใหญ่มาก ดูดิ ทั้งใหญ่ทั้งดกครับ ตอนนี้ก็ เอาให้ดูใกล้ๆชัดๆนะครับ นี่ ทั้งใหญ่ทั้งดกนะฮะ โอ้โห ดกมากอะ ข้างบนดกมากเลย ครับพาพี่ๆน้อง FC ทุกท่านมาเดินชมใครที่ ชอบทุเรียนก็คงจะน้ำลายสอแล้วตอนนี้ อยากกินอยากกินนะครับ นี่แหละก็จะ นำไปฝาก นะครับนำไปฝาก คนที่สั่งมานะอันนี้ต้นมังคุดมังคุด อู้นู่นลูกอยู่ข้างบนนู่นครับโอ้ยลูกต่ำๆไม่มีให้เห็นเลยโอ้ยนู่นนู่นอยู่ข้างบนนู่น นู่นเห็นไหม มังคุด เดี๋ยวนี้ก็ทุเรียน โหอันนี้มัน เขาเรียกพันธุ์อะไรไม่รู้หมอนทองหรือชะนี ตัวนี้ โหดกมาก ดกจริงๆมาถึงสวนแล้วครับวันนี้ก็มาถึงสวนแล้วนะฮะ นี่ครับ ปาดโถพี่น้อง มันทำไมดกอย่างนี้ มาถึงสวนเลย โอ้โหนี่แค่ไม่กี่ต้นนะครับ <laughs> นี่ปลูกถ้าคนจันทร์จริงๆอ่ะคนระยองจริงเขาปลูกทุเรียนนี่เขาปลูกไม่กี่ต้นเองดูต่ำมากเลย ต่ำแบบไม่ต้องปีนขึ้นเด็ดเลยนี่ตัดชุบชุบอย่างนี้เลย บันไดขึ้นมาตัด อันนี้อยู่ตรงโคนต้นด้วยนู่น โคนต้นมีโอ้ยนู่น นู่น ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ตรงโคนเลยครับ เมื่อกี้ก็ เล่นไปแล้วครับสองลูกเงาะกำลัง ติดลูกยังไม่สุกนะครับมันก็จะมี ที่ให้เห็นหน่อย นี่ อันนี้ก็มีติดลูกอยู่แต่ว่ามัน ยังไม่สุก มันไม่มีต่ำๆให้เราได้เด็ด เนี่ยกำลังแดง ตัวนี้กำลังแดงอยู่นะครับโอ้ มันไม่มีต่ำๆให้เราได้ ชิมเลยเนาะ เพราะเนื่องจากว่า ช่วงนี้เงาะจะยังไม่ออก จะมีทุเรียนออกเยอะกว่านะครับ ทีนี้ก็ เราก็เลยไม่ได้กินเงาะ เต็มเลย เต็มต้น ต้นมังคุดก็จะมีปะปลายนะครับนั่นก็ต้นมังคุด ก็จะมีประปราย ส่วนลูกของเขาก็จะ ไม่เยอะปีนี้เงาะไม่ค่อยจับนะแกบอก เงาะไม่ค่อยจับครับ โอ้ มีแต่ไก่ชน เต็มบ้านเลย เดินไปมุมไหนก็ไก่ชน อันนี้ก็ขนุน ขนุนครับ น่าจะกิ่งหัก กิ่งหักก็เลยร่วงออกมางั้น โอ้ขนุนบักมีใหญ่พี่น้อง สุกปะ ป้าจูบ่ทันสุกอยู่บักมี บักมีใหญ่นะครับขนุนลูกใหญ่มาก ใหญ่จริงๆครับพาพี่ๆน้องๆ FC เดินชมสวน ไม่ต้องไปเดินไกลครับเดินนี่แหละ ข้างบ้านนี่เลย นี่ก็ตัวบ้านอยู่แค่นี้ <laughs> นะครับ พาเดิน อันนี้ต้นใหญ่ ต้นนี้ตัดนะครับ ตัดไปแล้ว อันนี้ตัดแล้ว ตัดแล้ว ข้างหลังก็ยังไม่ได้ตัด ที่ผมพาเดินชมยังไม่ได้ตัด นะ นั่นต้นมังคุด เป็นพุ่มอยู่เนี่ย นี่ครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ นู่นนู่นพุ่มเขียวๆ นั่นนั่นนั่นพุ่มใหญ่ๆเนี่ย ต้นมังคุด อันนี้ก็เป็น ทุเรียน อันนี้ยังแก่ไม่เต็มที่นะครับ ยังเป็นทุเรียนที่ยังอ่อนอยู่ ยังไม่แก่เลยนี่ เห็นไหม นู่น ยังไม่แก่เลยครับ ยังอ่อนอยู่เลยนี่ นี่ ยังอ่อนอยู่ครับ ทุเรียนยังอ่อนอยู่พวกนี้ เอามือเอื้อมก็ถึง อยู่ใกล้ๆเอง นี่มือเอื้อมก็ถึง เดี๋ยวต่ำๆนะครับ อันนี้มาดูว่าวิธีการตอนทุเรียน นี่เขาตอนไว้ครับ ตอนทุเรียน โอ้ อันนี้ ตอนไว้แล้ว เอ้ย ทาบกิ่งเลย นี่ อันนี้เขาทาบกิ่ง นี่นู่น ทาบกิ่งไว้เรียบร้อย ก็คือเอากิ่งชำครับ มาทาบ ติดกับต้นเลย นู่นดกมาก ฝั่งนี้จะเป็นของน้อง น้าสะใภ้ครับ โอ้ ดู ผมให้ดูนี่ ลูกเป่งๆ นี่ฮะ ลูกเป่งๆเลยครับ แต่ว่ายังไม่สุกครับ ยังไม่สุก ยังเป็น มังคุดอ่อนอยู่นะครับ ยังเป็นมังคุดอ่อนอยู่ โห นี่ถ้าสุกแล้วไม่รอดแล้วครับ อยู่ต่ำขนาดนี้ เออเฮ้ย เสร็จอ้ำไปแล้ว อย่างนี้ นี่ ถ้าสุกมานี่ไม่มีทางรอดแน่นอน แต่เราไม่ได้อยู่ นู่น โอ้ ต้นนี้ดก มังคุดต้นนี้ดกมากเลย อู้ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ของโปรดเลยนะเนี่ย มังคุดเนี่ย ดูนี่ นี่ครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ป้าโถ นู่นน่ะ อู้ ดกๆ ใหญ่ๆครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา สวนที่ บ้านน้านะครับ ก็ รู้สึกว่ามัน แตกต่างกับบรรยากาศในเมืองมาก คือมันได้ฟีลอะ แล้วมัน สดชื่นอะนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้อง FC ทุกท่านครับผม สวัสดีทุกคนเลย ตอนนี้ก็ ชมสวนครับ เดินชมสวน พาพี่ๆน้อง FC ชมสวนทุเรียน นะครับ นี่ อยู่บน ต้นทุเรียนข้างบนหัวเลย ตก บักทุเรียนตกใส่หัวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ก็จะอยู่ติดถนนเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนทุเรียนหมดเลย คนแถวนี้ก็ จะเป็น อาชีพทำสวนผลไม้นะครับเป็นส่วนมาก นี่ครับดู อุปกรณ์ที่เตรียมมาครับนี่ อุปกรณ์ที่เตรียมมาเข่งครับผม เตรียมเข่งมา ใส่ทุเรียนนะครับ ก็มี บรรยากาศแล้วทีนี้ก็จะมาให้ดู หมูอบโอ่งครับเดี๋ยวให้ดูหมูอบโอ่งนะ น่ากินมาก นี่ครับตอนนี้ก็
ครับก็ตอนนี้ผมอยู่หนองข้างกายนะ
โอ้ นี่ตอนนี้กำลังเหมาะเจาะเลยเอาเดี๋ยวผมให้ดูกล้องหลังนะ
ตอนนี้ผมอยู่หนองข้างกาย
นี่ครับ
ก็พี่ยังไม่ตื่นก็เลยยังไม่รบกวนไง
โอ้ย
มันสุกก็ออกมา
นี่ น่าจะสุกแล้วครับน่าจะสุก
เอาเหรอครับ
เอาเดี๋ยวผม
พี่ออกไปกี่โมงฮะ
เอาหมูออก ไปให้
ผมไปถามมึง
คนชิมก่อนนะ มีคนรอชิมอยู่นะครับ นี่เอาออกมาแล้ว นะครับเนื้อหมูอบโอ่ง มาลองดูกัน
ญาติ
นี่ครับ
ญาติปักอ้ำ ญาติเด้อ อายุเบิดหมู่บ้าน
นี่ครับ
น้ำดับแล้วกูก็มานั่งกินก่อน
มาดูว่าหมูจะอร่อยไหม เดี๋ยวผมจะหั่นหมูแล้วครับหั่นหมูแล้ว มาดูกันว่า รสชาติจะเป็นออกมารสชาติแบบไหน
ไอ้กูกินได้อยู่เด้นี่ไอ้กูกินได้อยู่ ไอ้กูก็มากินด้วยกัน
แล้วไปใส่นี่
แล้วไปเบิ่งทุเรียนใหม่อยู่อีกสวนหนึ่ง
มาจาก
แล้วรถยังไปอ่ะ
เออใช่ บ่ ให้มันเอาลูกนี้เนี่ย บ่ให้มันมา
แซ่บหลาย
มาตามกินลูกให้งานอยู่เนี่ย
ง่ายเลยดอกฝนมันตก
บ่ ยังสอบอยู่ ไปอยู่หัว มันก็นั่งรถเมล์ไปดิล่ะ
ค่าคืบ
เออ ไม่ได้อยู่หอมอยู่ห้องเพื่อน เอา มันบ่ได้อยู่ห้องมันมันอยู่ห้องเพื่อน มันก็เก็บใส่จานไม่เก็บใส่แต่ปากก็ <laughs> อันนี้ก็ได้ <laughs> แล้วบ่พอจานมันเยอะแยะใส่แต่ปากเจ้าของเนาะไก่แล้วเป็นหยังเฮ้ย
แค่สั้นนะ กระตากันสิ
เออแค่นี้ละกูโทษมาอยู่
นี่ครับ อร่อย
มาอยู่ มาเอามาเอา
<laughs> กินอยู่กับหน้าเพื่อนครับ <laughs> มาหาเจ้าแต่เช้าพุ่นบ่
หอมหอม
โอ้ย
ส่งไปอีรักอีรักสิว่าใจขาดแล้วนี่อีรักเดินกำลังมา
นี่ครับ เอ้
รักโอ้ย
ทีละกำลังขึ้นรถมาบ่
ต้องสาวรัก
นี่ครับผม
ขึ้นรถมา
เดี๋ยวจงไว้มัน้จะดัง
โอ ยมาดูมาดูมาดูพี่น้อง
เมื่อไหร่รัก
จงไว้
หน่วยเนี่ย
อร่อย
กินเคยอยู่เดี๋ยวจองมาเห็นตัว
ไก่ยาง ไก่
เอาขันจะเอาไก่ไปกินได้ไก่เนี่ยสองตัว สองตัวลอย
อันนี้หวาน
อย่าจับแล้วก็
ซื้ออย่างเดียวซื้อมาขอซื้ออย่างเดียว
หวาน หวานหอม แล้วก็กรอบๆ บริบริ
อยู่ เออครับ
เอากิน
โอ้โหอ่ะ
จังเฮาแล้วเลย
บุมไหมบุมไหม
จังเฮาแล้วก็ได้ ไม่กันกิน
แต่ยังว่า
เดี๋ยวซุ่มใดบ่มากก็บ่ได้กินแล้วซุ่มใดมากก็ได้กิน
ระยองนี้ แซ่บแซ่บกินเบิดสองเนื้ออะไรใหญ่กับน้อง
ขายวันสองอันเนี่ย
อืม
ขายวันสองอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็หมูอบโอ่งครับ
ให้ใหญ่กับน้องอิ่มก่อนน้องยังเย็น
อันนี้ก็หมูอบโอ่งพี่น้อง นี่
ไอ้แม่แม่
ไปหาแล้วแม่
ครับ
เอา
เขาเอาน่ะเขา
เอามาคลิปนี้ก็ขออนุญาต
หน่วยบักใหญ่นึง
รับประทานอาหารครับผม นะครับ วันนี้
หน่วยงานยังนี่เด่น
มา ครั้งแรกที่ผมได้มาบ้านนาครับ ผ่านตั้งหลายเทื่อผ่านตั้งดูแต่บ่เคยได้แวะจักเทื่อ
นั่ง นั่งนั่ง นั่งเลย
เดี๋ยวขออนุญาต
ปวดหลาย
รับประทานอาหารครับมาเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันให้เด้อ
กับทุเรียน สดๆจากสวนครับผม
แหมแถบบ่นัวฝีมือส่ง